เกิดอะไร ที่เรื่องสัตว์อีลานะครับ ที่เรื่องอีลาเป็นจำที่เรื่องอีลามันเป็นอันนี้นะอันนี้มันสาวไว้นะ มันจะให้น้ำมันหักเนาะ
นี่เนาะทุกคนเป็นเตียงบ่อนนั่งอยู่กำเนาะอันนี้
มันเงี้ยงลงไปบัด
โอ้ก็ได้หูไปหุงจะดีนี่นะ
ข้าวมันไปตามตัวนี้ขามันค้าง
ยังไม่ได้กระโบยนะเฮ้ย ดองเออ
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคน
เลยละเออมามาเออได้บ่
ตอนนี้เราอยู่เซโนทุกคนเราตื่นเต้นตอนนี้พอดี เอ้ยเอ้ยฮอนสิมาคลอดลูกเนาะทุกคน
มาเกิดลูก
ตอนนี้กำลัง เจ็บท้องอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้ลงเนาะลงไปโกดเทื่อนึงแล้วเพิ่นว่าว่ามดลูกเปิดแล้ว แล้วก็กินข้าวแลงแล้วนี่เราก็สิลงเนาะสิลงไปเกิดลูกพาเอ้ยไปเกิดลูกอยู่อยู่โรงหมอตอนนี้อยู่เฮือนแม่เฮือนแม่อยู่อั่นเซโนนี่แหละแคมป์โรงหมอนี่ทุกคน นะเบิ่ง <laughs> ผู้สิได้ลูกอะ
เจ็บท้องยังไง ไม่นอนห้องโกงนะ
มามามาสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์ผู้ผู้เจ็บท้อง
ไอ้มากินลูก
มาครับมากินข้าวกินน้ำ
เออ เออ ท่านหมอว่าคือเราไม่ได้เก็บเนี่ยเนาะวะสองเท่านั่นแต่แห้งถามมาแต่ที่เลยเลยยาเลย
กินก่อน
ไอ้กิน
กินกินแกงกินแกงเฮ็ดเนาะ แกงเฮ็ดแล้วก็ปิ้งปลาดุก กินให้มันพอเสร็จจังไดได้ลูกแล้วบ่ได้กิน
กินข้าวจะลงไปเจอลูก
คือแบบเออเบิ่งเอ้ยเฮาซิวแห้งทุกคน
ลูก
<laughs> บ่ได้เจ็บเลยเบิ่งนะ
กันนั่นแหละ หมอกอะ
ลูกผู้ที่สองเนาะนี่นะทุกคน
ลงไปที่นี่นะ สี่คนในห้องหมอที่นี่ นุ่มๆกันแห้งเลย เออ ไอ้กิน นี่ค่ะ
อยากสิได้ผู้หญิงหรือผู้ชายนะทุกคนถ้าถ้าเบิ่งถ้าลุ้นไปนำกันเนาะ
คือเขายังบุขึ้นเยอะเข้าก็เลย ยังบ่เยอะเข้าก็เลยกินตี้กระดูก
และ แต่ว่าตอนตอนนั้น
กินกระยาแกงนี่แต่ไปเยอะแห้งแห้ง
กดเบิ่งตอนนั้นนะ ตอนได้สี่เดือนนะว่าว่าผู้ชายเนาะทุกคนลูกกกอะผู้ชายผู้น้อยๆผู้ที่เฮาอันเคยถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนั่นแหละดำๆนั่นแหละ
ผู้กี่ดืนแหละ
ลูกกกนะ
ผู้บ่เฮาก็มี
เฮาดีเจอจนบ่เยอะเข้าทุกคน อันนั้น แกงเฮ็ดแกงเฮ็ดดินซื้อมาแต่เมืองเฮาพู้นแหละทางเอามาดงเห็น ตอนมากดตอนนั้นน่ะ
สาวนั้นก็ยังห้ามื้อแล้ววะ
วันที่สิบเก้า
ยังได้ก่อน
วันที่สิบเก้าเดือนนี้แหละทุกคนแต่ว่ามื้อนี้นะวันที่เท่าไหร่สิบเอ็ดบ่
อืม
มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดทุกคนและ เจ็บท้องก่อนแบบเจ็บนำบ่ได้แห้งไปเลยแบบบ่ซ้ำผู้ก่อนเออนะ แต่ว่า เออ แล้วก็มันก็แห้งมาแห้งมานะตอนขี่รถมานะบ่แห้งกันเลย
ตอนที่เรามาก็ประมาณห้าคือคือเนี่ยมามาห้องอื่นนี่เจ้าเฮาแล้ว
อันนี้เป็นเฮือนแม่นะแม่เซียว แม่ผู้เซอร์ซี เนื้อผู้นี้แหละ อันเราก็เป็นคนบ้านเฮาเนาะเป็นพี่น้องกันอยู่บ้านเนี่ยเรา มาอยู่พีเป็นท่านหมออยู่พีเวลาแบบเจ็บเป็นพี่เลยก็มีแต่ มาเฮือนแล้วนี่ทุกคน มีแต่มาหาแม่เพิ่นนี่ เป็นพี่เลยกะ นี่ไง เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ
เขาเยียวยาให้ไป จำเขา
เฮาก็ยังบ่เคยเห็นแบบคนได้ลูกจากเธอทุกคนตื่นเต้นแบบเป็นเอ้ยเฮาสาวเนาะ
มันเจ็บท้องก็แม่ของของของตุ๊ก
เจ็บท้องสิคลอดลูกแต่นั่งกินข้าวเซย
ผู้หญิงนั่นนะว่าห่างว่าว่า แล้วผู้หญิงเขาก็ได้
แบบคันแบบสมมุติทาให้มันเจ็บเองแบบบ่ซื้อยาหรือคือถึงอยู่แถวบ้านเฮานะ
เขาย่าน
คันซ้ำนี้นะหึงบ่เนาะจังได้นะแม่ คันเจ็บซ้ำนี้แล้วนะ
เปิดจำนี้นะ หกเจ็ดหกเจ็ดแล้ว
แถวเที่ยงคืนบ่แถวพวกนั้นบ่ายไปแล้วนะ
ชิดแล้วออกได้ยังอีสี่นี่ เปิดหกแล้ว เปิดหอยชิดแล้วออกได้
เขาฝันเธอ ลม
เอามามัน ผ่าหกถุงเนี่ย ยังไม่ได้สู้ก็ไม่
ทุกคนตอนนี้เรากำลัง มาโรงหมอแล้วเนาะทุกคน พาเอยมาเฮาห้องคลอดแล้วเนาะนี่ อยู่ห้องเลย ห้องนี้ปะ อืม
ที่เราจะได้ยาให้ผมก็จะได้ คือดูถุงน้อยๆนะ
เฮาก็บ่เคยมาจากเธอทุกคน บัดบัดได้เฮาไปนอนนอนอยู่เซอ เออ นี่คือห้องหมอร้อยเก้าเซโนด้วยทุกคน พวกเราก็สิได้นอนห้องหมอแล้วทุกคน มืออื่น มืออื่น มืออื่นแต่เช้าเนาะ มือบ้านแต่เช้าทุกคน ถ้าลุ้นว่าสิได้ผู้หญิงผู้ชายนะทุกคน ซื้อก็ยังบ่มีทุกคนเอ้ย
แต่ใจจะได้ผู้หญิงได้
ในใจจะได้ผู้หญิงเนาะ
ได้ สอนสู่แทนฟ้ากล้าปันตะเวนและก้าวของอ่อนฝันของอ่อนละ ประสูลูกประสูเต้าคุณแหละได้ สาเป็นดีมีเงินเก่งเอากำเอาคำยังละไปสู่บ้านสู่มา อยู่ดีมีแห้งให้เจ้ากระหม่อมเจ้าขวัญได้
ไป เฮาไปแล้วทุกคน เอ้ยเฮาไปแล้ว ปวดเกือบอีเว้ย ลุ้นลุ้น ลุ้นว่าสิ จักนาทีเนาะทุกคน แม่กูเพิ่งไม่ได้เดี๋ยวเบิ่งว่าสิจักนาทีจะสิเกิดเนาะทุกคน ตอนนี้ตอนนี้ เก้าโมง ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะตอนนี้ ทุกคน มีเสียงให้ แม่นบ่ บ่เคยมาเฝ้าบ่เคยมาเฝ้าคนเกิดลูกจักเทื่อทุกคนแอบเป็นเอ้ยเองแม่เกิดแล้ว
เกิดแล้ว
รู้แล้วภาษานี้
ไว้เก่งเนาะ
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเวลาก่อน สิบนาทีเองทุกคน
เก้าโมงสิบนาทีแปลก
เอาไปข้าวเดียวนึง
มีเงินใส่ ผู้หญิงแก ได้ไว้เก่ง
โอ้ยหัวใจเต้น เสียงเธอเอ้ยก่อน
เกิดแล้วเด้ออีพอเอ้ย เกิดแล้วแล้วนะท่านรู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายมีเป็นให้แล้ว ภาษาภาษาจะมีเรื่อง
สั่น
ขอให้ละน้อยอันหมอ
คือว่าอะไร โอ้
เอ้าไม่บอก เดี๋ยวไปที่ได้แล้วผู้ชายบอก โอ้ยจะได้ผู้หญิงโดได้จ้ะ
ไอ้ผู้ชายคือเก่าทุกคน
เออเอโก้หรือว่าอะไร
ผู้ชายนั่นแหละจะได้อีหลีจะได้ผู้หญิงนะ
ฮะ มันบ่คืออัน
หลานชายอีกแล้ว
อาแซงกับ ย่าเพิ่นนะฮะ
อ่า
เออเนาะว่าอยากได้ผู้ชายบ่ได้ผู้หญิงว่ะ
อ่าผู้สาวให้เราฮักเอากัน
เออ
แม่ไป ไหนเดี๋ยวเนาะ
เอาว่าอุ้มนะ
เด็ก ที่เราสัตว์อีลานะฮัท
นุ่งเสื้อนี่เรียบร้อยดิ
ที่เราอีลาเป็นจำที่เราอีลามันเป็นอันนี้ละอันนี้นะ เบิ้งมันน้อยมันจับที่เรา
คน
อืม
จำที่เรานี่นะเป็นอันนี้ละโอ้โห ตาย กูจำมัน
เด้นุ่งเสื้อนะ หลังไงคือขาวแค่
อีสานจักไปไสเนาะโทรหาก็บ่ได้เนาะ
เฮ็ดจับดีแน่เฮ็ดคออยู่
เอออุ้มจับเจียวลูก
อุ้มมาเป็นเลย
เครื่องปั่นเพ
ในนี้ป่ะ ในนี้ป่ะ
อ่ะมันจะเป็นอันนี้ละเจอนาอีพอทำหมด
กูก็ไอ้
โอ้ยโทษโทษโอ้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 โอ
ว่าจามได้ลูก เงินเดเห็นบอกขนาดแม่บอกเปิดกล้องหน้าน่ะนี่น่ะ
้ ระวังไว้
บอก
สิ้นเลยนี่
เออพอ
คือปะ
อืมนี่ใส่ก่อน
คือน้าสาวมันปะ
อืม แล้วตาเบิ่งนั้นคือคืออันนั้นบอก
เฮ็ดจังดีเนี่ยเขาก็ล็อก อืมอืม
เยอะมันอันนั้นได้ลูกคอนะทำเทงเยอะเยอะ มาเต่งกันบอก
แจ้งแม่แจ้งแม่แจ้งขา
ตาเบิ่งนั่นคืออันนั้นตอนนั้นอยู่เนาะ เนาะ อายเพิ่นจะได้แต่ท้องผู้หญิงจะได้แต่ท้องผู้ชาย
ซื้อมาคือโผ
อืม ไปแม่เอาห้าห่อลูกห้าห่อไป
จับได้เลยไหมเอ้ย อุ้มได้เลยเด้อ
อ่ะจับจับให้แม่สิอุ้ม แม่ยังอ่อนนะ
อ่ะอ่ะ
เจ็บปูเจ็บปูเจ็บปูเป็นบ้าโหลเป็นบ้าโหล เป็นบ้าโหล เป็นบ้าโหล เป็นบ้าโหล
อืม
เอาห้องนี้บอกเรา
จักโลเนาะสองโลปลายจะแน่นอน
เอา พูดจากปลา
อมชิเริ่มไหม
จะเอานอนตัวนอนแม่ อืม
เฮ้ยและตาทางนี้นะโอ้
เป็นบ้าโหล
ป้านะป้านะ
เบิ่งในที่ซุป
ผู้ดังนะผู้ดังแม่ ป้านะคือโผ
ที่ซุปเพิ่นนะเบิ่งได้เลยล่ะ
มันก็เหลียวพอหัน
เออจีไก่กดเหลวก็พอได้ก่อนเอ้ย
ตากัน อันนั้นใหญ่แท้
แล้วเบิ่งนั้นมันยังจะติดเบิ่งนั้น มันเป็นบ้าโหล
ขาวเด้เนาะแม่เนาะ
อืม
ขาวขาว
เป็นบ้าโล
ให้แก้แก้เอามาทำอีกแต่ว่าอย่าให้แหละ
เป็นบ้าโล
หูลีดิเสือหูลี
เป็นบ้าโล น่ะ เบิ่งนั้นมันยังเยอะอันนั้นอยู่ มันยังจะติดได้เบิ่งนั้นเอ็ดตาหวานเป็นพอบ่
ดมก็ได้ปะน้อยเดี๋ยวนี้ก็ดมก็ได้ปะ
เอ้ยบ่ได้มือบ่
เอาก่อนนี้ไหม อีฉาอีฉาดมกันลูก
หับแต่สาวเพิ่นละ มันจะเฮอน้ามันหับเนาะ
แท็กซี่เรากองมากองอันนั้นนะ เห็นตัวเธอลูก ขาวเด้
มีนางไอ้นี่เกิดมาเลยทิ้งดม ดมก็ได้นะสาวนะ ดมก็ได้บ่วะ ดมก็ได้บ่วะ ดมแหละคุณสาว
เอาเดี๋ยวมาเลยลูก พลิกมาทางนี้เนาะ
เจ้าว่าพี่ไปทางนั้น
นี่ทุกคน
บ่ให้ก็ดีแล้วยังสารไกลเนาะ
ตาแพงว่า บ่ได้ให้เลยได้ทุกคนเลย น่ะ
บ่าวไปเลยพอ
ติ่งยุ่งยิกยุ่งยิกอยู่แต่บ่รับแต่บ่ให้ให้แต่ตอนเกิดทำอิฐ
พอเพิ่นซื้อซื้อนะเท้าไปเลยว่า เอาล่ะย่าเท้าไปเลยว่าพอเพิ่นซื้อซื้อนะลืมอยู่
ไอ ไอเรนเจอร์
ไอเรนเจอร์บ่
โอ้เพิ่นซื้อเสื้อซื้อเฮอ
ซื้อลิ้น
ซื้อลินเนาะ
ซื้อหลีก็ต้องเลย นางเอ้ยนี่
ยังบ่แม่นบ่แม่นซื้อแท้
อยู่มือเด้อยู่มือเด้ สองมือคือหอดก็มา
เพิ่นคือฮอดลูกเพิ่น เรามามื้ออื่นก็บ่ฮอดบ่มื้ออื่นนะ
โยมมาพัดมันบ่ทันรถตอนเรามาฮอดมือมันคำทำนี้แล้วฮอดมือ ฟังเบิ่งเลย มันบ่ทันรถมันบ่มีรถติดตาม เขาแจ้งอยู่ตรงนี้เราสองแจ้งมืออื่นแจ้งมืออื่น
ตอนนี้ก็เป็นเช้ามื้อต่อมา เราก็ได้พาหลานมาฮอดบ้านแล้วทุกคน มาอยู่กำอยู่ไฟอยู่พี้เนาะเอื้อยเราก็ได้
อุ้มแมวมา นี่นี่ อุ้มเยอะอุ้มเอาอุ้มเชว่ะบังอายเนี่ย
ฮอดเฮิรนแล้วทุกคน
กินน้ำ
นี่ก็จะเป็นเตาไฟเกมสิค้างน้ำกินแล้วก็น้ำอาบให้เอื้อยเนาะทุกคนแล้วก็สิมีเตียง บ่อนนอนอยู่นี่เนาะแต่ว่ายังเฮ็ดอยู่หลุมพู้นยังบ่แล้ว กินน้ำร้อนแล้ว
อันอันเก้าลูกไม้กับพัดลมใบแล้วก็เอาแล้วแล้วไหม
มาคือมากันคืนนี้ก็บ่ได้นอนเลยคืนนี้ก็เที่ยวโทรมาเยาะนั่นน่ะโทรมาก็เยาะว่าหวานหาแล้วเยาะลูกนั่นน่ะ บ่นอนเลยกว่าไอ้แต่เฮาไปอยู่โรงหมอนั่นล่ะนะ
อาบน้ำเท่านึงบ่
อืมอาบเทื่อนึง ยังบ่แล้วได้ยังบ่ทันต้ม
แล้วก็แห้วแดงเลยเนาะ ใบไม้เป้าห่มท้องให้ท้องให้ท้องแห้วไว้พอดีอยู่เนาะเซอนะ เซอเฮาทุกคนเฮอเอ้ยนุง ไม่ได้ให้บ่มาเอาเธอแล้วนะ
ให้เอากินนมกับ
เขาเอาเธอกินแต่ซื้อไม่ได้ให้กัน
บ่ดูดได้ยามันน้ำนมท่านเอาได้กินฮ้อนอยู่
สีมันงามเด้เนาะน้ำนะ อยู่นี่ อืมงามเด้สีนะ สีชมพูชมพูเนาะต้มพี่เลยนั่นนะเอ้ยต้มเปิดพี่เลย
ก็แล้วเขาเสือเฮือมะขามแก่นมะขาม
แก่นมะขามสีชมพูค่ะอะไรน้ำมันนะ อันนั้นนะห่มเนาะ ใบไม้เป้า ห่มห่ม กับสิ้นนั่นนั้นบ่
อืม
ใส่ข้อคือบอกอ้อเอ้ย อ๋อเซเออมันมันฮ้อนมันพี่เลยแล้วมันสีอันนั้นได้ อยู่นี่ถ้าทุกคน
ได้เสิร์ฟ
ยังเฮ็ดอัน
อาบนี่ก็ดี
เฮ็ดเตงเนาะเฮ็ดบ้านผู้ไทยเฮาเอิ้นเฮ็ดกระเชิง เฮ็ดเตงบ่อนนั่งอยู่กำเนาะทุกคน ตอนนี้นั่งอยู่นี่ถ้า กินน้ำฮ้อน นี่เนาะทุกคนเป็นเตงบ่อนนั่งอยู่กำเนาะอันนี้
อย่ามือมาลูบตรงนี้ได้สอดสอดตรงนี้เลยได้ ทุบแม่ใช่
เอ้พี่เลยอันนี้นะ
ไอ้ปิ้งไปปิ้งซีนแบะ
เออ อันนี้ได้ปิ้งพี่เลยนี่กินแบกกัน ดีแล้วจะเจ็บแฮวนะ
เจ็บอยู่เลย
กินกินได้ภาษาซินแบนะ
ได้ดอก
กินเหล้าก็ได้
ได้หน่อยนึง เริ่มน้ำน้ำได้นะเริ่มบ่เฮอยามาเฮ้ย
ของเฮายังอยู่สองมิตร
เออมาเลยมั้ง
ทอดตัวนี้กัน
โตติโบนะครับกุมอยู่หกโมง
ไปไป
นี่นี่เลยแล้ว เขาเลี้ยวต่อไปเดี๋ยวถึง
เอ้ยนะ
ต่อไปเขาเลี้ยวแล้ว มีเวลาได้ให้ส่งถือ
เธอ
มันเมา มันหัก แม่มันหัก โตเฮาเนี่ยคล่องปลี มันกระตูมีอีกนะ
ยอแล้วยอแล้ว
อ้อข้ามเลย
ขึ้นเทิงแม่พูดหนึ่งน่ะ
เขา
บ่แล้วขึ้นไปลาดเอาเสียก่อนนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่ามาก้อนบุ๊บปานกระยาพริกพริกพริกลง
เออเอา เอาอยู่คุณ
ไป
นี่นี่อยู่ยิง
เอาไม่ยิงเลย โอ้บุลุมได้ในโต
เงี้ยเงิน
พี่พี่พี่เอาขึ้นเอาขึ้นห้องพี่เอาขึ้นห้องพี่ บอกเงี้ยกับบ่ล้มมันค้าขา
โอ้ยเงี้ยตัวนี้ลมนะ
บ่ล้มบ่ล้มมันค้าขามันเสื้อคอยนี่เอาขึ้นพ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 ี่
คือผมมาครับอันนี้นะเฮ้ย
ล้ม แล้วขึ้น มันเต็มที่บ่ล้ม
มันไม่ได้ลมมันไม่ได้
โอ้ยเด้ออยู่นะ
เจ้าคือบอกเอามึงมาแข่งได้นี่
ได้ไหมก็จะพูดได้บ้าง ฉันนั่งกูได้ไปสร้างเถอะ
เอาเลยได้หม้อเลยทั้งเครื่องเลยได้
ป้องตัวนี้กว้างก็อะไรป้องตัวนี้
คือแล้วตัวนี้ดิ
มันเงี้ยลงไปปัด
ก็ได้หูไปหุงจะมีนี่นะ
เจ้าก็มาเบื้องนี้แหละ
เออมาทางนี้แหละก็ได้ไปนะเย็บ
บ่เป็นบ่เป็นบ่ได้ไฟในเดี๋ยวเบื้องนี้ เออแม่
เจ้ามัน
เจ้ามันก็ดูเบื้องนั้นแหละ
บ่ อยู่เบื้องไฟนี่แหละเจ้า
เวลาก็เป็นเนาะ
เออ
อ่าก็เส้น
เขาเคยเฮ็ดที่นี่นี่นะ
เว้ยคอยแต่เก้าแล้วบ่อาชีพคอยแล้วบ่
บ่แม่นประตู
ชีพโตคอยแต่เก้าขนาดนี้แล้วบ่
เอาถึงขวาดิ แต่นะตู้สุขวานี่ นี่นี่ได้ไฟนะ
น้อยน้อยโพดบ่น้อยคนละน้อยใครได้ลืมมอกันอยู่ เนาะ
เอาเอาฟืนน้ำน้ำน้ำนี่แหละ
ได้บ่
ตัวนั้นน่ะมันฟดแล้วกับป้าไปให้นั่น
ดูเอาได้บ่จำนี่ฮะ
เออได้แล้ว
แล้วก็ชื่อแท่นเต็งค่ะฮะ หลานโตเฮ้ย
บ่จ้องก็ได้บ่
จักสามมื้อก็บ่ได้
จ้องได้จ้องได้นะเอ็มน้องจ้องได้เฮ้ยจ้อง
จ้องนี่จ้องตรงนี้
จ้องได้ไม่มีซ้ำ
ไปพวกเสื้อเส้นอะไร
ไปเริ่มมาคอยแค่ทางนี้น่ะ
เด็ดยามหนาวเลยเขาเอาปี ปีนี้ก็ยังบ้านนะ ปีนี้ก็จะเข้ากำ
ยังมันได้กระโบยนะเฮ้ย ดองเอออันนั้นเมื่อเอาเอาพี่รถจ้าเอา กระโบยอันพอมันเอาเว้นแล้วกระโปรงมะพร้าวมันว่าจะเอ็ด
ไว้แต่หึงไปเลย
เห็นไม่เท่ากันมาเว้นน่ะ
แม่เลยตัวนี้เลย
โอ้ยเย็บหลานดูนะ
โอ้ยจะมานอนมาแน่เลยนะจะแง้มอยู่บางห้าขอมูนนะหมอน
ก็ยังจะไม่นอนมาเห็นน้องเราดอกบ้านนี้นะ
นั่นแหละใส่พอดีพอกับข้อมันน่ะ
กติเพ่
บ่แม่นบ่ท้อแผ่นะกับพ่อนะจ๊ะ เอาอ้อเช
โดยคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคน เอ้ย Nongmoon ก็สิได้อยู่ไฟประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็สิออกกำผู้แหนหลานน้อยเนาะ เดี๋ยวมื้อที่ผู้แหนสิถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งใหม่เด้อ ขอบใจที่ติดตาม Nongmoon ตลอดมาเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆเด้อ
โทษได้สิเว้าได้นี่บ่ได้เฟซแล้ว
ผสมประสานได้อยู่ใจค่อยนะผสมประสานได้อยู่ปัญหาแต่ผู้มาไม่นี่ประสานใจค่อยได้บ่
โดยคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะทุกคน เอ้ยพิมพ์ก็สิได้อยู่กับอยู่ไฟประมาณเจ็ดมื้อเนาะแล้วก็สิ ฮอกำผู้แหนหลานน้อยผู้แหนเอ้ยมื้อนั้นแหละ Nongmoon สิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีเด้อ ขอบเจอพี่ๆทุกท่านทุกๆคนที่ติดตาม Nongmoon ตลอดมาเด้อ บ๊ายบาย คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า